เครื่องตัดหญาไล้สายน้ำหนักแสนเป่าแบตเตอรี่แบบใหม่เราขอนาเสนอเครื่องตัดหญ้าไร้สาย iMac 20โ o t o g e t h e r ตอรโดยยอดขายที่มากกว่า1 0 0 0 0แสนตัวทั่วประเทศหมดปัญหาเสียงดังรบกวนไปได้เลยตัวเครื่องมีขนาดกระทัดรัดไม่เปืองพื้นที่การจัดเก็บและยังปรับยืดเพิ่มได้อีกถึง35เซนติเมตรมีใบตัดให้เลือกใช้ถึง2แบบ ไล้สายทำงานด้วยแบตเตอรี่ลิเธียมไอออน20โวลต์2เกเตอร์ที่สามารถใช้ร่วมกับอุปกรณ์ของ iMac ได้อีกมากมายตั้งแต่ย่าตัวนี้นะคะมีเสียงเบาใช้แล้วไม่รบกวนข้างบ้านค่ะแบตเตอรี่ตัวนี้นะคะจะเป็นแบตเตอรี่20โวลต์2เกเตอร์นะคะสามารถเอามาใช้ร่วมกับเครื่องมือที่มุณพ่อมีอยู่แล้วในบ้านคะก็เลยชอบตรงนี้ด้วยค่ะมันทำให้สะดวกสบายในการใช้งาน ผู้หญิงตัวเล็กๆก,ก็สามารถใช้งานง่ายไม่ต้องกังวลเรื่องหญ้าจะขึ้นสูงสําหรับใครนะคะที่กําลังมองหาเครื่องตัดหญ้าน้ําหนักเบาเสียงเบาไม่รบกวนข้างบ้านนะคะขอแนะนําเป็นเครื่องตัดหญ้าไร้สาย20วัลของ iMac ตัวนี้เลยค่ะน้ําหนักเบาใช้งานง่ายเหมาะสําหรับผู้หญิงตัวเล็กๆอย่างเราค่ะไม่ต้องน้องผู้ชายต่อไปเลยค่ะผู้หญิงอย่างเราอ่ะแม่บ้านอย่างเราอ่ะก็ใช้ได้ไม่ต้องไปรองเงิน ก็เสียเงินไปจ้างตัวนี้ค่ะจะเป็นชาร์จเร็วก็ชาร์จชาร์จไม่นานนะคะก็ใช้ได้ต่อเนื่องได้เลยตกติที่บ้านก็ใช้แฟนไอแม็กอยู่แล้วอย่างแฟนเสีะค่ะก็ซื้อเป็นของไอแม็กทสวรรค์อย่างตัวนี้คือฉีดน้ำแรงดันนะคะก็ซื้อมาคำที่ว่าเรบประกันเขบประกันนานหร่อปีเเปิดใจนะคะเพราะว่าตัวนี้ก็คือช่วยเราได้เยอะมันสะดวกสบายด้วยอย่างเราเราก็ทำได้ง่าย เรื่องค่าใช้จ่ายเอยเรื่องอะไรเอ่ยเครื่องมือแห่งอนาคตสะดวกสบายใช้งานปลอดภัยหากท่านใดสนใจสามารถติดต่อสอบถามและสั่งซื้อเข้ามาได้ที่อินบ็อกซ์เลยครับ